สวัสดีครับ รถใครเนี่ย สวัสดีครับพวกเรา
วง
โคตร
หล่อนะฮะ
ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่กรุงศรีพรีเซนต์โคตรหล่อคอนเสิร์ตนะครับผม
ครับผมผมเฟรมครับ
ผม
ผมชาครับ
ผม ยองโดครับ
เปลี่ยนชื่อตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
อ๋อ อันนั้นอันนั้นเพื่อนตั้งให้ฮะชื่อจริงชื่อเต๋าครับผม
คนนี้ยองโดผมว่าคิมพันแล้ววะ
ผมไม่รู้จักนะฮะ ฮะผมไม่รู้จัก
เดี๋ยวก่อนอย่างแรกเลยเนี่ยสงสัยมากเลยทำไมจักรยานเท่กันทุกคนเลย
อ่ะอะไร
จำได้อ่ะครั้งที่แล้วอ่ะ Final Mission อ่ะเป็นสายลับอ่ะขี่มอไซค์ออกมา
เดี๋ยวนะฮะ ผมไม่ได้ขี่มอไซค์ด้วยผมเดินมาจากหลังเวทีฮะ
เออ แค่นี้ยังจะบ่นที่จักรยานเขาเลือกให้เนี่ยเพราะทีมงานเขาเลือกตามความหล่อ
เดี๋ยว ถ้าเขาเลือกตามความหล่อจริงนะฮะ
ใช่ครับเอก
ผมต้องได้คันนั้นแล้ว
คันไหน
คันพี่ไงเขาเลือกผิดไง
เสือหมอบเท่ๆเหรอ
ก็พี่มันข่มข่มเหงผมเอาคันนี้มาเนี่ย
มั่นใจซะเหลือเกินนะเฟรม
ใช่เราเล่นนะ
พวกคุณสองคนอาจจะกำลังเข้าใจอะไรผิดนะฮะ ความหล่อเนี่ยเขาวัดกันที่ล้อล้อยิ่งเยอะยิ่งหล่อ
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอโทษด้วยล้อเยอะแต่เล็กของผมสองล้อใหญ่มาก
ใหญ่ก็จริงนะผมยอมรับว่าใหญ่นะฮะ
แล้วไงเฟรม
แต่เส้นรอบวงเล็กนิดเดียว
โอ้ ยังยังอีกยังอีกยังไม่หยุดกันอีก
ยังอีก แม่
คอนเสิร์ตนี้มีชื่อคอนเสิร์ตว่าโคตรหล่อคอนเสิร์ตครับผม
พูดสามรอบแล้วเฮ้ยเขารู้แล้ว
เออไม่พูดก็ได้ แล้วแต่
อย่าอย่าไปคำนี้คำนี้ตก center
โอเคเข้าใจ
ไม่ก็กำลังจะบอกคุณผู้ชมไงว่าเนี่ยคอนเสิร์ตโคตรหล่อเพราะฉะนั้นเราจะพาไปดูจุดกำเนิดหรือต้นกำเนิดของโคตรหล่อกันครับว่าเป็นยังไงฮะ
โอเคงั้น เชิญรับชมเลยครับ